โอเคค่ะ โอเคค่ะ
วันนี้เราต้องลงท้ายด้วยเลข2พี่แนนเพราะเป็นวันแม่
ค่ะ
หนูก็เลยขายกล่องเดียว7ซองให้92คน สำหรับคนงบน้อยให้กล่องเดียวแม่เราจัดให้ค่ะ
แล้วก็92คนซื้อหมดแล้ว
หมดแล้วเนี่ยรอยืนยันก็ครบแล้วตอนนี้มีคนกดครบแล้วเหลือจ่ายตังค์นะคะใครจ่ายก่อนก็คือได้ใครจ่ายหลังก็คือตะกร้าหมดจ้า สั่งแล้วค่ะเอาไปกินที่โรงเรียนเวลาง่วงสดชื่นใช่ เวลาง่วงก็คือสดชื่นนะคะ
เอาพี่แกจะได้อยู่ด้วยเหรอคะ พี่เต้นยังไงคะ โอเคค่ะ
ยูยูทำอะไรอ่ะน้องเอ้ย เพื่อนเห็นเพื่อนก็กินแหละน้องเอ้ย น้องเอ้ยน้องฉันธนาและก่อนค่ายพา
โอเคค่ะเต้นยังไงคะอีกคะ อ๋ออย่างนี้
Butterfly
เราต้องเต้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
เต้น Butterfly
อกหักทิ้งไป อย่าไปสนใจนะ I don't care อะไรที่มันดูแย่ ที่มัน don't care ก็อย่าไปสนใจ แดนไปมันสุดเคยหยุดที่ butterfly สนุกสนุกกับ butterfly bye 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 ความเศร้าเราโยนทิ้ง ทิ้งไปความเศร้าความโศกมันเป็นภาระเอามาทำไมหัวใจมีพันธะใครไม่รักก็ช่างมันตามฝันที่ตัวเราเองยืนด้วยลำแข้งตัวเองใครไม่รักก็รักตัวเองปวดใจก็เปิดเพลงเพลงมาก็ลืมควาย